สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราอยู่ที่วัดศาลาลอยนะครับจังหวัดนครราชสีมาซึ่งเป็นที่บรรจุอัฐิแม่ย่าโมหรือ ท้าวสุรนารีนะครับตอนนี้ก็ด้านขวามือก็จะเป็นที่ บูชาดอกไม้ธูปเทียนนะครับซึ่งมากราบไหว้ ตรง เจดีย์ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบ่อน้ำ นะครับ มีองค์นาคานาคี นะครับซึ่งทำขึ้นมาใหม่นะครับมีน้ำตกด้วยทำให้บรรยากาศภายในวัด ร่มรื่นมากขึ้นน่าเดินนะครับน่ามาทำบุญมากขึ้น นะครับทำให้คนเลื่อมใสศรัทธามากขึ้นนะครับบรรยากาศภายในวัด นะครับ มี คล้ายๆหมอกควันด้วยนะครับ อันนี้ก็มีคล้ายๆเมฆหมอกนะครับ นาคีนาคานะครับ
ข้างในก็เป็นข้างในเป็นที่เขาไหว้หลัก
วันนี้ก็ผู้คนมากราบไหว้ขอพรท่าน นะครับท้าวสุรนารี นะครับ
หมาด้วย
เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูด้านในกันครับอันนี้เป็นโบสถ์ที่
ช้างด้วย
แม่ย่าโม และพระสวามีของท่านนะครับ เจ้าพระยามหิสราธิบดีหรือพระยาปลัดทองคำนะครับซึ่งเป็นคน สร้างขึ้นร่วมกันสร้างขึ้นมานะครับ อันนี้เป็นเจ้าแม่กวนอิมครับ พันมือนะครับ โอ้ยเห็นแล้วขนลุก สัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่างครับ โอ้ยเห็นแล้วขนลุก นะครับ ใครที่เป็นสายยานพระโพธิสัตว์ เจ้าแม่กวนอิมนะครับได้ผ่านมาก็เข้ามากราบมาไหว้ขอพรได้ นะครับอยู่หน้าโบสถ์เก่าโบราณนะครับของ แม่ย่าโมนะครับร่วมกับพระสวามีได้สร้างขึ้นนะครับ ภายในโบสถ์ก็จะมีพระคอยให้ศีลให้พรญาติโยมนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูต่อกันครับด้านนี้ นะครับจะเป็น องค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ
มีคนไปเม้นใน TikTok
มีหลายปางมากเลยนะครับ
เออในรูปปั้นมันจะเป็นตาแดงๆแบบน่ากลัวน่ากลัวใช่ไหมแล้วก็
เราเข้าไป
เนี่ยมันรู้ว่าอะไร
เช่าชุดบูชา ครับ เราจะอ้อมไปทางด้านซ้ายมือนะครับน่าจะเป็นซุ้ม สำหรับเช่าชุดบูชา นะครับสังเกตดูผ้าแดงๆน่าจะมีชุด ผ้าแดงมาด้วย นะครับสำหรับเขียน วันเดือนปีเกิดชื่อนะครับ มีน้ำแดง เอาอีกแล้วครับผม สัมผัสได้นะครับ องค์ท้าวเวสสุวรรณโนผู้เป็นเจ้าบัญชีพระการใหญ่นะครับ ดูแลพูดผีปีศาจ นะครับท้าวจตุมหาราชิกานะครับ ของสวรรค์ชั้นต้นนะครับ ขนลุกอีกแล้วครับ ได้รู้สึกถึงพลังงาน บางอย่างครับ ขนลุกอีกแล้ว นะครับ ต่อหน้าท้าวเวสสุวรรณโน นะครับ ใครที่อยากกราบไหว้ขอพร นะครับ ขอกับท่านได้เลยนะครับ มีหลายปางมากนะครับ สำหรับท่านที่มาที่วัดศาลาลอยนะครับ ซึ่งเป็นที่บรรจุ อัฐิแม่ย่าโม นะครับ กับ พระประหลัดทองคำนะครับ เป็นผู้สร้างวัดนี้ นะครับ ชาวบ้านเขาเชื่อว่า แม่ย่าโมนะครับ ทุกวันพระ อาจจะมาปฏิบัติธรรมที่สถานที่แห่งนี้ นะครับ และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ นางบุญเหลือนะครับ ซึ่งเป็นมีศักดิ์เป็นหลานนะครับของแม่ย่าโม นะครับ สมัยนั้นก็ได้ถือคบเพลิงนะครับ วิ่งไประเบิดข้าศึกนะครับซึ่งทำให้รบชนะ เจ้าอนุวงศ์นะครับ สมัยนั้น นะครับ ใครอยากมากราบไหว้ขอพรนะครับ หรือมาทำบุญก็มาที่ วัดศาลาลอยแห่งนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งตามประวัติแล้วนะครับแม่ย่าโมได้เสียตอนอายุ 81 ปีนะครับตอนนี้มีพระสวามีชื่อ เจ้าพญามหิสราธิบดีนะครับ หรือ พญาปลัดทองคำนะครับตอนนี้ก็ได้ช่วยกันสร้างโบสถ์แห่งนี้นะครับ ตามประวัติแล้วนะครับ แม่ย่าโมได้เสียตอนอายุ 81 ปีนะครับอัฐิจะบรรจุอยู่ที่วัดศาลาลอยมีอยู่ 2 จุดนะครับ แล้วก็ มีอยู่ที่อนุสาวรีย์ ท้าวสุรนารีอีก 1 จุดนะครับ รวมกันเป็น 3 จุดนะครับ ที่วัดศาลาลอย 2 จุดนะครับ